ปาดอุ้ยหักจ้ะพี่น้อง
นั่งหินไปทางหลังมีหิน
แสดงว่าแถวนี้เป็นหินจ้ะ แต่ว่าก็ได้หัวใหญ่อยู่จ้ะคุ้มค่าอยู่จ้ะ
หัวใหญ่อยู่เด้
หักซ้ำได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่า หากไม้หลายหลายจ้ะ ขุดลงไปก็บ่ได้จ้ะ สะออนก็หักเอาจ้ะ ขุดสามเครือบางหันจ้ะ มีแต่หัวงามๆเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้มาเลาะหาขุดมันนกคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ มาทางภูบ้านหนองมิกตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมนะสาวออนเบิ่งเด้อจ้าว่าสิได้สิมันบ่จ้า ไปเลยจ้า เครือนี้จ้ะใหญ่อยู่จ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งนะจ้าว่าเครือนี้สิได้หัวน้อยหรือว่าหัวใหญ่จ้ามาลุ้นกันเบิ่งจ้าเครือก็ใหญ่อยู่จ้ะ หัวมันสิน้อยสิใหญ่ส่ำใดจ้า ปาด อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยหัว
หัวใหญ่ขนาดจ้ะหัวใหญ่หัวงามขนาดจ้ะ เครือนี้ก็ใหญ่อยู่จ้า ลงคุ้มเก่าขุดปีกายคือเก่าจ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ ว่าเครือนี้สิได้หัวใหญ่ส่ำใด หัวงามดีอยู่จ้า หัวยาวเด้อจ้ะคุ้มนี่ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง หัวงามดีจ้ะ มาพ้ออีกเครือหนึ่งจ้า นี่ก็เป็นลักษณะของใบจ้ะ ใบมันนกจ้ะ ดินก็ขุดง่ายอยู่จ้ะ เป็นดินทรายจ้ะ ถ้าบ่มีหากไม้ก็ขุดง่ายจ้ะ คาหินแล้วจ้า ขุดลงไปก็บ่ได้จ้าบัดนี้ สะออนสิได้หักเอาจ้ะ สิได้ดึงหักเอาเลยละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นคาหินจ้า หัวมันก็ใหญ่ๆจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง หัวมันนั่นใหญ่ดีอยู่จ้ะ แต่ว่าคาหินขุดลงไปก็บ่ได้จ้ะ ได้ส่ำนี้ก็ไคกว่าบ่ได้จ้า มาลุ้นเครือนี้กันจ้า ว่าสิหัวใหญ่ส่ำใดจ้า มื้อนี้ก็เดินทางกับเอื้อยสองคนคือเก่าจ้า มาลุ้นนำสาวออนไปจนจบคลิปเด้อจ้ะ ปาด อุ้ย หักจ้ะพี่น้อง
คือนั่งหิน ลงไปทางล่างมันมีหิน
แสดงว่าแถวนี้เป็นหินจ้ะ แต่ว่าก็ได้หัวใหญ่อยู่จ้า คุ้มค่าอยู่จ้ะ หัวใหญ่ๆงามๆคือเก่าจ้า หัวใหญ่อยู่จ้า แต่ว่าขุดลงไปบ่ได้จ้ะ สาวออนก็เลยหักเอาจ้า นี่ได้หัวเดียวจ้า มีอีกสองเครือแต่ว่าได้หัวเดียว เพราะว่าอีกเครือหนึ่งขุดลงไปบ่ได้จ้ะ คาฮากไม้ ลุ้นกันจ้า หัวยาวดีอยู่จ้า หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ หัวงามขนาดจ้ะ ใครสนใจก็สั่งได้เด้อจ้า มันนกจ้า หัวใหญ่ๆงามๆเลยจ้า อุ้ย พี่น้อง หัวงามขนาดจ้ะ ปาด ว่ามื้อวานนี้ได้หัวงาม มื้อนี้ก็ยังได้หัวงามคือเก่าจ้ะ มีแต่แบบงามๆ แล้วก็ได้สุดอีกจ้ะพี่น้อง ตอนขุดสาวออนก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าฮากไม้หลายแฮงจ้ะ ตั้งกล้องก็ยากจ้า หัวงามคือเก่าจ้า เป็นดินทรายจ้ะแถวนี้ แถวที่สาวออนขุดอยู่มื้อนี้จ้ะ ก็เลยขุดง่ายแน่จ้ะ แต่ว่าฮากไม้หลายหลายจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่า ป่าต้นกนโคกจ้ะ นี่จ้ะต้นกนโคก หัวงามๆคือเก่าจ้า ขุดสามเครือหว่างหั้นจ้ะ มีแต่หัวงามๆเลยจ้ะ เครือนี้กันจ้า เครือนี้เครือใหญ่ๆ จ้ะ เป็นดินทรายจ้า ขุดง่ายอยู่จ้ะ แต่ว่ากว่าสิฮอดหม่องขุดง่ายก็สับฮากไม้ออกจนว่าจ้ะ คอยาวขนาดจ้ะ เป็นมันขุมเก่า มันขุมเก่าที่ขุดปีกายจ้ะ เครือนี้หัวเพิ่นบ่สมเครือเลยจ้ะ แต่ก็งามอยู่จ้า หัวบ่ใหญ่ปานใดจ้า ไปลุ้นไปชมเครือต่อไปกันจ้า เครือนี้ก็ใหญ่ๆ จ้ะ ก็มาลุ้นกันเบิ่งจ้า ว่าสิได้สิหมานหัวมันสมเครือเพิ่นบ่จ้ะ เครือนี้เป็นเครือที่ลงขุมใหม่จ้ะ บ่แม่นขุมเก่า อาจสิฮอดหัวมันไวแน่จ้ะ สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนเด้อจ้า หัวยาวดีจ้ะ หัวก็ใหญ่พอสมควรอยู่จ้า สมเครือเพิ่นอยู่จ้า หัวงามๆ คือเก่าจ้า มันนกหรือว่ามันเทียนจ้า อยู่นี่สองเครือจ้า สาวออนขุดแล้วเลยจ้ะ บ่ได้ตั้งถ่ายตอนขุดจ้า เพราะว่าฮากไม้ก็หลายหลายจ้าพี่น้อง มาลุ้นตอนสาวออนดึงหัวมันขึ้นจ้า แล้วก็หักซ้ำได้จ้าพี่น้อง เพราะว่าฮากไม้หลายหลายจ้ะ ขุดลงไปก็บ่ได้จ้ะ สาวออนก็หักเอาจ้ะ สองหัวจ้ะ หัวงามงามจ้ะ ประมาณแน่เลยจ้า หัวใหญ่ๆ งามๆ คือเก่าจ้ามื้อนี้ ไปลุ้นไปชมนำสาวออนอีกจ้า ว่าสิได้สิหมานหัวใหญ่งามๆ อีกบ่จ้า ได้สุดอยู่จ้า ทีแรกสาวออนได้ยินเสียงปุดว่าแต่เพิ่นหักจ้ะ ดึงขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ได้สุดอยู่จ้า จ้า นี่จ้า เครือเพิ่นใหญ่ๆจ้ะ ขุดแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า เอา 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 ทั้งใหญ่ทั้งยาว มาลุ้นจ้าพี่น้อง มาลุ้นจ้า ปาด อุ้ย หัวเก่าเพิ่น <laughs> หัวเก่าเพิ่นยาวขนาด หัวใหม่ก็ใหญ่อยู่เด้อจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวคือกันจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อจ้า
เตรียมสวนเอาหน่อยหนึ่ง
งามๆเลยจ้า จ้า หักเอาเลยจ้าท่อนหนึ่ง อันนี้ ท่อนทางล่างเพิ่นก็หักอีกคือเก่าจ้ะ ยาวแฮงจ้ะ
ถ้าหักไม้ทางล่าง
แต่ว่าก็หัวงามอยู่จ้ะ อันนี้สิเป็นหัวเก่าเพิ่นโอบไว้จ้ะ ก็แกะหัวเก่าออก ก็สิหัวใหญ่ๆงามๆคือเก่าจ้ะ อันนี้ท่อนหัวเพิ่นจ้ะ สิได้อยู่สองท่อน <laughs> มันหัวนี่มีอยู่สองท่อนจ้ะ ก่อนสิให้ลุ้นหัวเก่าก่อนจ้ะ ว่ายาวส่ำใด
ขาด
โอ้ย ขาดจ่อยพี่น้อง โอ้ย อันนี้หัวเก่าจ้ะ รอลุ้นหัวใหม่กันจ้า อ้าว หัวงามอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ยาวคือหัวเก่าปานใดจ้า
เทียบหัวเก่าบ่ได้เลย
<laughs>
โอ้ย
หัวสั้นอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าก็มกดีอยู่จ้า ลุ้นเครือนี้กันจ้า เครือใหญ่ๆจ้า เบิ่งแหน่จ้า เครือมัน มาลุ้นกันจ้า ว่าสิได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า ฮากไม้ก็หลายหลายจ้ะ มาลุ้นกันเบิ่งจ้า สิได้หัวยาวหรือสิได้หัวสั้นน้อจ้ามื้อนี้ เครือนี่ ฮากไม้หลายคักจ้ะ ทั้งคาฮากไม้ทั้งหอดหินจ้ะพี่น้อง สาวออนก็เลยหักเอาเลยจ้ะ หัวใหญ่จ้ะ หัวงามขนาดจ้ะ ฮากไม้ก็หลายหลายจ้ะ แล้วก็ฮอดหินนำจ้ะ เป็นหินก้อนน้อยๆจ้ะ สับเสียมลงก็บ่ได้ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่างามเลยจ้า สะออนขุดแล้วเลยจ้า มาลุ้นกันจ้า ป๊าด งามขนาดจ้า อุ้ย หัวขาวจั๊วะเลยจ้าพี่น้อง สะออนแกะดินออกก่อนจ้ะ ป๊าด แหน่พี่น้อง จ้า ก็มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานของสะออนในมื้อนี้จ้า เบิ่งแหน่จ้า มันนกจ้ะ มีตั้งแต่หัวใหญ่ๆงามๆจ้ะ ได้เต็มกระต่าคือเก่าจ้ามื้อนี้ ยอดได้ยอดหมานในมื้อนี้จ้า มื้อนี้ก็ได้หัวใหญ่ หัวยาวคือกันจ้ะ แต่ว่าบ่สู้มื้อวานจ้ะ มื้อวานนี้หัวใหญ่หัวงามกว่านี้อีกจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่างามอยู่จ้ะ มื้อนี้มาขุดอยู่ภูจ้ะ อยู่ทางภูบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า เอาละจ้า ชื่นชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสะออนเด้อจ้า สะออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สะออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ